ขอบสีขาวๆที่ภาพทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ แนะนำวิธีการทำขอบขาวนะคะ ขอบสีขาวๆข้างๆรูปนะคะ ง่ายๆด้วยมือถือนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ที่อุ้มใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็คือใช้แอป KineMaster นี่เลยค่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่รูปภาพนะคะ เลือกโปรเจกต์หรือว่ารูปภาพไหนก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการมาทำเนาะอันนี้เดี๋ยวอุ้มจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาใส่เป็นเนี่ยค่ะ เราจะใส่เป็นกรอบสีขาวๆแบบนี้นะคะ ให้กับรูปภาพนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากได้รูปภาพนะคะ แบบที่ไม่มีพื้นหลังเนาะนะคะ ก็สามารถไปไดคัตรูปภาพได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวอุ้มแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาใส่กรอบสีขาวๆให้กับรูปภาพนะคะ ใส่กรอบสีขาวให้กับรูปภาพแบบนี้ทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องมือวาดเขียนนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวอุ้มจะเอาออกไปก่อน นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันนะคะอ่ะเดิมนะคะ ต้นฉบับเลยไม่มีขอบสีขาวๆเนาะนะคะ เราจะไปใส่กรอบสีขาวให้ภาพกันทำยังไงนะคะแตะเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ layer นะคะปึ๊บแล้วเลือกตรงนี้ค่ะ วาดเขียนนะคะ วาดเขียนอ่านะคะ จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ รูปปากกานะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีแบบปากกาหลากหลายรูปแบบเลย ให้เราเลือกเป็นปากกาอันนี้นะคะ อันอันนี้นะคะ อันแรกอันแรกฝั่งขวามือนะคะ อันนี้ แล้วจากนั้นนะคะ เลือกกำหนดขนาดของปากกาหัวปากกานะคะ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะแล้วก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้อุ้มก็เลือกเป็นอันดับที่ห้าอันนี้นะคะ จากนั้นก็เลือกสีค่ะฝั่งนี้นะคะ เลือกสี ของ ขอบที่เราจะวาดนะคะ เราอยากจะได้ขอบสีขาวเราก็สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ เลือกสีได้ตามที่ต้องการเลย นี่อุ้มเลือกขอบสีขาวเนาะนะคะอุ้มก็แตะที่สีขาวได้เลยนะคะ ก็จะมาปรากฏตรงนี้ จากนั้นแตะถูกค่ะนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ทำการวาดตามเส้นขอบนะคะของภาพได้เลยนะคะวาดได้เลยชื่อ ค่ะก็ค่อยๆวาดได้นะคะ นี่ ชึมอ่ะนะคะ ถ้าเราไม่พอใจนะคะ เราสามารถกดย้อนกลับตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็วาดใหม่เนาะนะคะ อ่า เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ สมมุติเอาประมาณนี้เนาะ <laughs> นะคะ เพื่อนๆสามารถลองวาดได้นะ วาดแล้วก็ปรับแต่งได้ตามความต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แตะถูกตรงนี้ค่ะ แตะถูกได้เลย ปึ้งนะคะ แล้วก็ลองเล่นดูค่ะนะคะ ลองเล่น อ่า เห็นไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้กรอบสีขาวแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลากรอบสีขาวที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ อันเนี้ยจะโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ เราสามารถกำหนดการขึ้นมาของกรอบของเส้นสีขาวได้นะคะ โดยการแตะที่ตรงนี้เนาะ วาดเขียนนะคะ แล้วก็เลือกลักษณะการเข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็เลือกเป็นวาดตามเส้นก็ได้ค่ะ ที่เราจะเห็นบ่อยๆนะคะ ก็จะวาดตามเส้นปื้มค่อยๆมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกปรับความเร็วของเส้นนะคะ ตรงนี้ได้เลือกแบบให้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่า โอเค อันนี้ตอนเข้าเนาะนะ ตอนออกอยากให้ออกแบบไหนเราก็เลือก อ่า อันนี้นะคะ อันนี้ ชึบไปที่วงกลมสามอันนี้นะคะ นี่ เราก็อยากจะให้ลบออกตามเส้นค่อยๆออกไปแบบนี้นะคะ หรือว่าตามลำดับที่วาดหรือว่าแบบ นี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจางหายนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ นี่อุ้มก็เอาเป็นแบบลบตามเส้นแล้วกันนะคะ แล้วก็ปรับค่อยๆแบบลบตามเส้นออก ตึม เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ลองจากนั้นนะคะ ได้ตามต้องการเอา เคลื่อนไหวตอนออกลบตามเส้นนะคะ ได้ตามต้องการแล้วก็แตะเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กรอบของภาพนะคะ สีขาวๆแล้วนะคะ มาต่อกันที่การนำไปใช้งานนะคะ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอยากได้ภาพนี้นะคะ ไปใช้งานข้างนอกนะคะ ทำยังไงนะคะ ก็ให้เราไปที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เลือกเป็นจับภาพและบันทึกนะคะ เลือกเป็นอันแรกเลยนะคะ เขาก็จะบันทึกภาพนะคะ ภาพแคปภาพเนี้ยค่ะ ที่เราทำใส่กรอบแล้วเนี่ย ไปบันทึกไว้ที่โทรศัพท์ให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ แตะเลยค่ะ จับภาพและบันทึกค่ะ อ่า นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้ภาพนะคะ ที่มีขอบสีขาวแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการใส่กรอบนะคะ ใส่ขอบสีขาวให้กับรูปภาพนะคะ ง่ายๆเลยด้วยมือถือนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ แล้วก็สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องแม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ